はい。 ลูกพีชใจเย็นก่อนนะครับเราไม่มีอะไรต้องคุยกันอีกแล้วค่ะลูกพิชไม่ชอบอา้าเป็นไรกัเมันแฟนกันหรอก็ไม่นะเอา้เาแล้วเป็นอะไรขนาดนั้นนะลูกพิชไม่ชอบในสิ่งที่คุณทำค่ะคุณทำไปได้ยังไงคะฉันกับกีทาไม่ได้มีอะไรกันจริงๆนะคะไม่เชื่อค่ะคุณอยู่ในห้องกัน2คนน่าเกียดมากสิ่งที่ฉันเห็นกับสิ่งที่คุณพูดมันไม่เหมือนกันค่ะ ติดกิ๊บเขาหิวครับผมก็เลยหาอะไรเขากินเฉยเองฉันไม่ได้หิวเฮ้อเฮ้ยหัวใจแตกพังหลายไปแล้วคอนไม่ดีแล้วคอนไม่ที ถ้าเถอเชื่อผมคุณลูกพีชนะคุณลูกพีชคุณลูกพีชโอ๊ยโอ้ยคุณกรีธาคุณกรีธาไม่นะคะหน่อยฉันค่ะงอนอยู่ค่ะคุณกรีธา อะไรของเขาว่านั่นน่ะไปกับแกลรี่ไปเกินทองม้วกันเถอะเสียใจมากค่ะเออโอ๊ยทำเลื่องคุณเนี่ยนี่แกจะสารภาพกับคุณลูกพีชรู้ว่าจะให้ฉันบอกเขาเองก็บอกไปแล้วเงี้ผมไม่ได้เป็นขโมยงั้นก็คืนเขาไปสิก็ได้ก็ได้อ่ะเออคุณลูกพีชครับว่าไงคะคนใจร้ายเชิ่ คนสมัยนี้ใจร้ายมาก